ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะกับเคคุงนะฮะ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกมเอ่อ map ที่มีชื่อว่า เอ่อ King Legacy นะครับ น่าจะเป็น map ใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เอ่อ เอฟ ซี นะฮะทั้งนั้นเลยนะที่ช่วยผมนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ <laughs> ต้องให้ เอฟ ซี Pavel นะฮะ ผมนี่เล่นเกมได้กากมากเลยนะครับทุกคน ผลอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย ผลอะไรวะ <laughs> ผลอะไรวะ เออผมเล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่นในโทรศัพท์นะฮะ ออกมานะครับ สว่างน่าดูเลยนะครับทุกคน เออผลสายฟ้าดี ขอผลหน่อย อะไรวะ อ้าวเราผลสายฟ้าเหรอ อะไรวะเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไงครับทุกคน เอ๊ะ นี่อะไรอะ ไม่ดี อ้าว อะไรวะเนี่ยเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ถืออะไรอยู่วะเนี่ย เดี๋ยว ฮัลโหล นี่เราถืออะไร ปิดเสียงเพลงดิ เออ อันไหนวะ อ๋อ กินแล้ว น่าจะอันนี้แน่เลย เออ กินแล้วครับ อ่ะ กินแล้ว กินแล้ว ยังไงต่อ โอ้ย จะกระตุกไหมเนี่ย โชว์ skill เหรอ นี่เหรอ ใช่ไหม เฮ้ย อย่างเท่เลย ฟูจูจูทำไมเขาเท่วะ ทำไมเราตีลังกา อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอะ เวลสิบ มะเขือ เวลห้าอยู่เลย พามาเวลสิบเฉย อ๋อนี่เหรอ เออมีเวลศูนย์โอเค ไหนดูสิ โจ เฮ้ย อย่างโหด โอ้ เฮ้ย แล้วมันตีธรรมดาไงอะ โชว์ขี้เต่าครับ เฮ้ย มันต้องกระโดดได้แน่เลยวะไหนลองกระโดดดิ เออ เฮ้ยชุบ นี่ อย่างเท่ อะไรวะเนี่ย มันก็เข้าแคนเลย เอ่อ อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ ชวนเลยครับ <laughs> เล่นไม่เป็นครับ เอาเลย เอาเลย ชวนมา อ้าวกดเข้าหมดครับทุกคน โอ้ ไม่อย่างจริงเลยอ่ะ เออ เออทุกคนครับผมในความคิดผมนะครับผมคิดว่านะครับ เอฟ ซี เนี่ยคือตัวสำคัญเลยนะครับในการดำเนินเรื่องราวทั้งหมดนะ <laughs> ถ้าผมไม่มีพวกเขานะครับผมก็คง ไก่อะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆก็ไก่อยู่แล้วด้วยประเด็นโอ้โหกระตุกกระตุก เอ้ยอยากได้ดาบ อย่าตีกัน ซื้อ เงินยังไม่มีเลย เดี๋ยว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 เงิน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 ล่ะ โอ้โห ฟาร์มก่อน ฟาร์มดอนเฮ้ย นี่ตายจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ ตีธรรมดาไม่ได้เลยนะ ข้อดีของเกมนี้ก็คือ ไม่มี stat ให้อัพนะครับทุกคน นี่คือไม่ต้องอัพ stat นั่นเอง เอาอะไรเนี่ย โจ๊ะนี่ กระโดดยิงไปหนึ่งที ฮึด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  นี่ไปละ โอเค จังหวะนี้ครับฟุบ โอ้โห ฟาร์มไปเรื่อยนะครับรู้สึกว่าน่าจะต้อง เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาไปไหนวะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ไหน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  เฮ้ย เควสก็อยากทำเฮ้ยดาบก็อยากได้โอ้โหชีวิต เหลือเชื่ออันนี้อะไรอ่ะ นี่ผลอะไรวะ นี่ผลอะไรวะ อันนี้ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยทิ้งดีกว่าไม่ค่อยดีเลย ดูทรงแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะ นี่มันคืออะไรวะ โอ้อะไรวะทิ้ง เก็บโอ้ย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  ลองตีดู ตีมะเขือดิ บอสตายหมด <laughs> ตีอะไรครับเนี่ย ห้าสิบแล้วเราจะอัพสกิล skill ยังไงฮะ โอ้ โอ้โหบอสเวลสามสิบเลยอะจะไหวเหรอ ตูม ต่อไปเรื่อยๆมีคนแทงครับต่อไปเรื่อยๆ ตูม ตูม <laughs> ก็เอาดิครับเอ้ย อ้าว เออก็ได้เออความคิดดี นั่นดิ ทำ quest ดีกว่า ใครมากาง room อะไรแถวนี้เนี่ยถามจริงเถอะโอ้โหอยากได้ผลนี้ว่ะน่าจะเท่ แต่เขาบอกว่าผลสายฟ้าโหดใช่ไหมทุกคน โหดจริงปะเนี่ย แล้วทำยังไงให้เวล skill มันขึ้นครับทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อืม ไปเรื่อยเออโอเคสวย ยังไงก็ หลักๆเลยนะครับทุกคนเกมนี้ก็คือเกมเอ่อ King Legacy นะครับผมไม่รู้ว่า ผมอ่านถูกไหมนะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆนะครับผมกดเข้ามาก็เจอ คณะ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> นี่คือจำได้ไหมครับทุกคนนี่คือตัวที่ ลากให้เราทุกเกมเลย <laughs> เอฟ ซี คนนี้นะครับลากให้เราทุกเกมเลยนะฮะโอ้โห นี่มันมือดีของเรานี่เองคนนี้นะฮะ ประเคนให้ถึงที่จริงๆเลย <laughs> ต้องขอขอบคุณคนนี้นะครับชื่ออะไรครับเบสหรือเปล่าอ่านใช่ไหมผมอ่านถูกไหม B E S T โอเคน่าจะเบสนะครับ เบส เอ็กซ์ ดี นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับที่ เอ่อดูแลพี่มาทุกเกมเลยนะลากมาให้ทุกเกมเลยนะเกมไหนก็ลากให้นะ <laughs> เหลือเชื่อ เกมไหนก็ลากให้นะครับสุดยอดไปเลยนะครับ อ้าว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะอ่ะปล่อย skill ใส่เราซะด้วย เหลือ ตูม โอเคครับทุกคนผมก็มาประมาณนี้นะครับ มาเข้ามาให้ดูครับว่ามันเป็นผมไม่รู้ว่าเป็นเกมเก่าหรือเกมใหม่นะ เพราะว่ามันอัปเดตมา สองจุดสิบสอง แล้วนะ น่าจะเปิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็ราวๆประมาณนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เออลองเล่นดูนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันต้องเล่นอะไรยังไง ผมยังไก่อยู่นะทุกคน โอเค อย่าแย่พี่ฟัง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณมากเลยนะฮะ ที่มาดูแลผมนะ <laughs> ถึงผมจะไก่นะฮะ รู้สึกว่าผมจะเทพอยู่เกมเดียวนะ <laughs> นอกนั้นไก่หมดเลยนะทุกคน เออ เทพอยู่เกมเดียวจริงๆนะฮะ นอกนั้นก็ไก่เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณ เออ นี่ฮะ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราพบกันใหม่นะฮะ คลิปหน้านะว่าจะเป็นผมจะ จะพัฒนาตัวเองขึ้นไหมนะฮะ หรือว่าจะอยู่เท่าเดิมนะ ไก่เหมือนเดิมนะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคน ไปละ บาย มีท่าไหม มีท่าเราไหม นี่ไง เฮ้ย เจ้า เจ้า โอเค